ไปแลกแค่ภูเก็ตกันมั่งน่าจะเป็นข่าวดีของคนที่ว่าขับรถรับส่งตามแอปพลิเคชันได้แบบนี้นะคะโดยผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตค่ะก็เปิดเผยว่าให้รถรับจ้างทุกแอปพลิเคชันค่ะสามารถที่จะเข้ามารับผู้โดยสารภายในสนามบินภูเก็ตได้ตั้งแต่วันที่1กันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะ
ครับ
โดยนายมนชัยตโนดค่ะผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตก็เปิดเผยค่ะว่าจากการที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีการลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแรกวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ได้มีข้อหารือแล้วก็ข้อสั่งการให้ท่าอากาศยานภูเก็ตเนี่ยดำเนินการเพิ่มโหมดการเดินทางให้กับประชาชนหรือว่าอำนวยความสะดวกในการบริการประชาชนแล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวทางชาวไทยและก็ชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเที่ยวภูเก็ตเพิ่มมากขึ้นค่ะในส่วนกรณีที่เดินทางโดยใช้รถแท็กซี่สาธารณะผ่านแอปพลิเคชันซึ่งทางสนามบินภูเก็ตเนี่ยก็ได้มีการเปิดกว้างให้รถรับจ้างทุกแอปพลิเคชันสามารถที่จะเข้ามารับผู้โดยสารภายในสนามบินภูเก็ตได้ตั้งแต่วันที่1กันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะ
ต่อเช้าแล้วนะครับนะ
ต่อเช้าแล้วค่ะ
โดยขณะนี้ที่ยืนประสงค์ข้าวมาแล้วนะครับก็มีไม่ว่าจะเป็นแอป Grab นะครับเอเชียแคปฮันโลภูเก็ตเซอร์วิสเอเชียซูเปอร์แอปนะครับโดยได้อนุมัติให้ทาง Grab เนี่ยเข้ามาเป็นลำดับแรกส่วนแอปพลิเคชันอื่นๆอยู่ระหว่างการพิจารณาอนุญาตต่อไปส่วนจุดรับส่งผู้โดยสารสามารถเรียกรถและก็ไปยื่นรอได้ที่จุดกึ่งกลางทางเชื่อมระหว่างอาคารผู้โดยสารภายในประเทศและระหว่างประเทศเพื่อรอรถจุดบริเวณนั้นนะครับรถก็จะไปรับตรงจุดที่ท่าอากาศยานภูเก็ตกำหนดทางนี้เรื่องราคาการให้บริการจะเป็นไปตามที่กรมการขนส่งทางบกสำนักขนส่งจังหวัดภูเก็ตกำหนดไว้
ค่ะ
ผันปรือกาดีนะครับการขออนุญาตนะครับหน้าการอนุญาตให้รถที่ให้บริการผ่านแอปพลิเคชันเข้ามาบริการนั้นเป็นรถที่มีใบอนุญาตขับรถสาธารณะและก็ได้ลงทะเบียนถูกต้องตามข้อกำหนด และก็ทางสนามบินภูเก็ตเองเดิมนะครับก็ให้บริการผ่านแอปนะครับ Airbus นะครับนะ Airport Bus
Airport Bus
เริ่มจากสนามบินนานาชาติภูเก็ตระหว่างทางจุดสำคัญรถออกตลอดทุกชั่วโมงอยู่แล้วนะครับก็มีเหมือนกันเริ่มแต่ 8:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับให้บริการทุกวันเป็นทางเลือกกับผู้โดยสารสามารถเลือกใช้ได้เพียงราคา100 บาทเท่านั้นคือเรียกไงว่า รถที่เข้ามารวมเนี่ย
ค่ะ
ผ่านแอปเนี่ย Grab ได้ต่างๆที่เรียกนะใครเข้ามารับได้แต่รถของสนามบินที่เป็น Airport Bus เนี่ยก็มีนะ
ก็มีเหมือนกัน
ไปจุดสำคัญเลยแล้วครับตรงนี้อ้อมทัวทางภูเก็ตเหมือนกัน
ค่ะ
เรียกกันได้รอยเดียว
จุดรับส่งที่เรากำหนดไว้นะครับก็จะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างอาคารผู้โดยสารทั้งสองอาคารนะครับก็คือผู้โดยสารที่มาทางภายในประเทศและระหว่างประเทศก็สามารถ มายังจุดรับส่งนี้ได้นะครับโดย จุดรับส่งเนี่ยจะอยู่ภายในท่าอากาศยานนะครับซึ่งระยะทางจากอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศก็ประมาณ100กว่าเมตรได้นะครับ แล้วอยู่บริเวณใกล้กับอาคารผู้โดยสารภายในประเทศครับท่าอากาศยานภูเก็ตนะครับก็ได้คำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้โดยสารนะครับรวมถึงไม่ละทิ้งเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะแอปที่มารับผู้โดยสารเนี่ยต้องมีการลงทะเบียนที่ถูกต้องนะครับต้องผ่านการอนุญาตอนุมัติจากขนส่งจังหวัดภูเก็ตนะครับรวมทั้งสามารถ track ระยะทาง track การเดินทางของผู้โดยสารได้นะครับรวมทั้งถ้ามีสิ่งของสูญหายนะครับก็สามารถติดตามได้เช่นกันครับ
นะครับอ่ะก็จะได้ ลูกค้านักท่องเที่ยวได้มีตัวเลือกนะครับ
อืม ค่ะ